ผิดเวลาด้วยเพคะ
มาบัดนี้แล้ว
อยู่นี่เอง
คนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อุ๊ย
มาแววจ้า
ว้าย
เจ้าพี่ ตาย
ผิด
ข้ามาหาเจ้า
แล้ว
นะได้วันนี้มาสายนะ
แล้ว
แม่
ฉันเขินแย่เลย
มาใส่ไม่หลบ รอพระองค์
ก็รอชะเง้อแล้วชะเง้ออีกอ่ะ
ทำอะไรอายนางสนมบ้างสิเพคะ
ต้องรอพระองค์เสด็จ หรือเปล่า
คนอะไรก็ไม่รู้งอนแล้วนะ
ช่างงามจริงๆแม่
งอนตัวกลมเชียว
ยอดหญิงแดนไทยเธองามกว่าสาว
งอนทั้งตัว
ไม่น่าห่วงตัวเลยเธอเนี่ย
แดนใด ที่อยู่ใน
ห่วงตัวทำไมจ๊ะ
โลกา
นี่เก็บดาบก่อนได้ไหมฉันกลัว
งามรูปงามทรงอนงโสภาชายใด
เสียว มานี่
ได้เห็นใบหน้า
บอกก่อนทำไมมาสายอ่ะ
ยิ่งพา
ตอบสิ
คิดถึ
มาแล้วยังดีกว่าไม่มาน่ะ
ง ยามก้าวเท้าเดินดังจะเหิน
อุ้ยตัวอย่าอายเขาสิ
ลมลอย
บ้า ปีนเถาวัลย์กันไหม
ดวงตางามเหมือนเพชรพลอย
นี่ตัวอะไรเนี่ยปีนเถาวัลย์
หนุ่มใหญ่น้อยตะลึง
อากาศหนาวๆงี้
ปากหวานเชียว
สวงอกอวบ
กอดกันได้อุ่นๆ
ไม่นะไม่อย่า
อูม ดังบัวตูมกลางบึง
อายเขา
มียางอายเหรอเธอเนี่ย
ฉันเป็นผู้หญิงนะ
วาจาหวานปานน้ำผึ้ง
ผู้หญิงนี่มัน
อยากเคล้าคลึง
คู่กันเลยนะ
ชมเช ย เอ
เหมือนเราเหมือนเรา
ย
เหมือนตรงไหนเนี่ย
เอ้าคู่กันไง
ดอกเอย เจ้าดอก
สองคู่ชูชื่น
เตย
คู่เขานะหวานแหวว
ทำไม
ใส่สีไม่ได้กง ชุดเลยไหมเนี่ย
ช่างสวยแท้ งามแท้
เหมาะกันเหมาะกัน
ยามชะไม ตาแล
แต่งตัวหล่อมากเลยเนี่ย
สวยจริงนะแม
ธร่รมดา
คุณเอ๋ย
ปากหวานจังเลยนะเพคะ
เจ้างามทั้งกิริยา
เครื่องประดับเธอเยอะมากไปหรือเปล่า
งามทั้งมา
ทำไมอ่ะ
ละยาด
จะควรฉันนะสิ
ดูผิวพรรณ
สวยเลือกได้
ผุดผาด
อย่านะ
พี่ขอประกาศ เปิดเผย
ไปหาซุ้มตรงไหนคุยกันบ้างเราเนี่ย้
โอ แม่เตย
บ้า
จ๋าเตย
กลัวคู่นี้ก็จะอาย
โอ้แม่เตย ต้นต่ำ
เสือมองเขาทำไมล่ะ
อกพี่ยอก ชอกช้ำ เพราะต้องนาม ต่อเตย
ฉันชอบสอด รู้สอดเห็น
หากเป็นชิ้น ของชู้ ก็จงไปอยู่ กับเขา
เหรอจ๊ะ
หากเป็นคู่
มือเธอร้อนมากนะ
ของเรา
ไม่สบายหรือเปล่า
แม่ควันข้าว จงเชย น้องอย่าได้ต้อง มือชาย ไปเสียลาย มือเลย
รู้ไหม
ทำไม
เขาร้องอะฟังเขาด้วย เธอละกี่มือแล้ว
ข้าคิดถึงเจ้าแทบแย่
ทะลึ่ง มีเธอคนเดียวนี่แหละ
วันนี้แต่งตัวสวยเหลือเกิน
จริงหรือเปล่า
มากี่เที่ยวก็ปากหวานอย่างนี้ทุกครั้งเลยนะเพคะ
ข้าพูดจริงๆไม่ได้ปากหวาน
อยากจะไปปีนเถาวัลย์คุยกันเหลือเกิน
เป็นซาตานหรือไง
หอม
ทาซาน
บุพา
ซาตาน
น่าชม
เหมาะกันจริงๆ
เมื่อสายลม ระรวย
เหมือนกับเราคู่เราก็เหมาะ
ที่ชายห้วย มีดอกพยอม ส่งกลิ่นหอม ละหาย หอมเอ่ยหอมดอกลันทม
ดูต้นดอก
เมื่อสายลม
ดูดอกไม้ดอกนั้นน่ะ
ดอกไหน
ดอกนั้นน่ะ
พาพัด
ดอกไหน
สวยไหม เหมือนฉันไหม
กลัวมือหนุ่ม
เหมือนตรงไหน
ดอกไม้บาน
มาสัมผัส ปากก็ สัมผัสเปิดเผย สู้ห้ามใจ
ไม่เหมือนของเขาเลยเรา
ให้นิ่งเฉย อย่ารัก เขาเลยแม่นาง เมื่อเขา เอามือ เข้ามา สุดที่จะยั้ง
ทำไม
ใจเอ่ย
ใจเต้นหัวใจเต้น
อายก็บ้างสิเพคะ
อุ้ยตายแล้ว
ไม่เห็นจะน่าอายเลยมีใครที่ไหนมีเราสองคน
ไม่เป็นไร นึกก็นึกก็หม่อมฉันเป็นหัวหลักหัวต่อกันแล้วกัน
ตาย เห็นนะ
ไม่ต้องอาย
อยากปีนเถาวัลย์เหลือเกินคุณนะ
อย่ามาถูกน้อง บ่อยครั้ง
อย่าไปมองเขาสิเห็นไหม
เพราะน้องนี่ยัง ไม่เคย
เราอย่าไปมองเขาสิเดี๋ยวเขาจะอาย หรือเปล่า
ว่าน้องเอ๋ย น้องแก้ว
อย่าไปมองเขาเดี๋ยวเขาจะเขิน
พี่รัก
เออเราคอยดูความเรียบร้อยอยู่ห่าง
แม่แก้ว จับกิ่ง อันเกียรติยศ ลูกผู้หญิง
ตรงนู้นกันไหมล่ะ
ไม่ยอมให้ใครมาเย้ย
ตรงไหน ตรงนู้นเลยเหรอ กลัว
ถ้าพี่
ตรงนู้นมีป่ากล้วย
รักน้องจริงจริง
ตรงนั้นมีป่ากล้วย
แล้วพี่ อย่าทิ้ง
กลัวเห็นฉันเป็น
อย่าทอด
กลัวฉันเหรอ
แม่โฉมชะเลา เยาวยอด พี่ขอกอด กายเกย
เอาแล้วมีก่ายเกยแล้ว
กลัวแฟนเก่า
เธอกลัวไหมก่าย
เข้ามาประชัน แล้วพี่ จะมา หน้านี้
รักแรกเดียว เดี๋ยวนี้
ไวจังเลยคะ
เป็นแฟนของพี่ เปิดเผย
อุ้ยเปิดเผยเลยนะเนี่ย
หอมพี่กุล กลิ่นแก้ม
เหมือนกลิ่นแกล้ม หอมกลุ่น
จับกะปิที่ไหนมาเนี่ย
พี่อย่า มาแอบ อบอุ่น
มันว้าวุ่นจริงเอ่ย พอรัก
หอมไหม
ไม่หยุด หลุดลอย
หอมไหม
แม่นั้น ก็ปล่อย ตามลาย
ตามเลยแล้ว
ตายไม่อยากมองเลย